คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราทุกคนล้วนเป็นทั้งคนที่ถูกนินทา และเป็นคนที่นินทาคนอื่น และในโลกนี้ไม่มีใครชอบที่จะถูกนินทา อีกสักครู่มาติดตามรับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐชยนันท์ คุณกำลังฟัง โฟร์ Minutes Podcast อัปเดตข้อมูลและเรื่องราวต่างๆผ่านการรับฟังทางแฟนเพจและทุกแพลตฟอร์มของ The File News Listening for the Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า หนังสือคือปัญญาค่ะ บทความดีๆก็เช่นเดียวกัน นิรุบลสุขวานิช นักจิตวิทยาการปรึกษา และนักจิตวิทยาคลินิก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขียนบทความที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง จึงหยิบมาเล่ากันในวันนี้ค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมจึงมักจะรู้สึกโหยหาความรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ มนุษย์มีความรู้สึกเหงา จึงใช้การนินทาเป็นเครื่องมือสื่อสารรูปแบบหนึ่ง สามารถช่วยให้หายเหงาได้ ในทางวิทยาศาสตร์ยังพบด้วยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราได้ยินการนินทา ไม่ว่าจะถูกนินทาเองหรือนินทาบุคคลที่สาม สมองส่วน prefrontal cortex จะทำงานมากขึ้นและสามารถพัฒนาทักษะที่ซับซ้อนทางสังคมขึ้นมา ปัญหาคือการนินทาบางครั้งมีลักษณะเกินจริง แพร่ข่าวลือในทางลบ ซึ่งหากจะถามว่าคนแบบไหนที่ชอบนินทา คนแบบนั้นก็มักจะเป็นคนที่ แบบไหนดีคะคุณผู้ฟัง เป็นคนที่มีพฤติกรรมที่ขี้ขลาดค่ะ เพราะคนจริงมักจะเลือกฟังข้อมูลจากต้นตอหรือคนที่เป็นเจ้าของเรื่องราวโดยตรง แต่คนขี้ขลาดมักจะไม่กล้าเข้าไปถามตรงๆ เป็นคนที่มีความรู้สึกไม่มั่นคงต้องการเสริมพลังให้ตัวเอง เพราะต้องการได้รับความสนใจ สร้างความรู้สึกว่าตนเป็นคนสำคัญ เพราะได้เป็นคนปล่อยข่าว เป็นคนที่มีพฤติกรรมชอบซาดิส เพราะอาจจะเป็นคนที่ชอบเห็นคนอื่นเจ็บปวด และรู้สึกดีเมื่อได้เห็นคนอื่นต้องเจอกับประสบการณ์เจ็บปวดทุกข์ใจ เป็นคนที่มีความกังวลไม่มั่นใจ เพราะช่วงเวลาที่นินทาคนอื่น มันช่วยให้ลืมความกังวลของตัวเองไปได้ชั่วคราว ข้อมูลของดอกเตอร์ฮาราเวล จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นบอกว่า การนินทามักมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในกลุ่มผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และมักจะชอบสร้างเรื่องขึ้นมานินทา ฉะนั้นคุณผู้ฟังจึงควรที่จะเรียนรู้วิธีการที่จะรับมือกับมัน หนึ่ง โฟกัสไปที่เรื่องดีๆ เมื่อมีคนมานินทาให้ฟังก็พยายามนึกถึงข้อเท็จจริง โดยเฉพาะในมุมดีๆของคนที่ถูกนินทาเอาไว้ในใจ สอง รับรู้ให้ได้ว่าการนินทามันส่งผลยังไงกับตัวเองบ้าง เพราะการอยู่ในวงนินทามันย่อมมีผลกระทบ ลองถามตัวเองว่ารู้สึกยังไงกันแน่ เวลาที่อยู่ในวงสนทนาของการนินทา สาม ใช้วาทศิลป์เลี่ยงการนินทา เมื่อเริ่มมีการนินทาเกิดขึ้น และคุณรับรู้ตัวเองได้ว่าอึดอัดใจไม่สบายใจ การปลีกตัวออกมาจะช่วยให้คุณไม่ต้องได้ยินและไม่ต้องร่วมนินทาไปกับคนอื่นๆ สี่ บอกไปตรงๆ หากคุณไม่ชอบการนินทาจริงๆ ก็อาจจะบอกไปตรงๆได้เหมือนกันว่าคุณไม่อยากจะร่วมสนทนาในเรื่องนี้ และ ห้า มองหาความต้องการของคนขี้นินทา เขานินทาไปเพื่ออะไร และให้ความช่วยเหลือแก่เขาเท่าที่เราจะช่วยได้ สรุปแล้วคนขี้นินทาเป็นคนมีปมด้อยที่น่าสงสารจัดเป็นกลไกการป้องกันทางจิตอย่างหนึ่ง โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าการเป็นคนขี้นินทามันมีราคาที่ต้องจ่าย คือความน่าเชื่อถือของเขาจะลดลง และสุดท้ายก็จะไม่มีใครอยู่ใกล้เขา เพราะไม่อยากเป็นรายต่อไปที่จะถูกเขานินทา คนมีความสุขไม่สร้างปัญหา คนสร้างปัญหาไม่มีความสุข สวัสดีค่ะ